แห่ชี้เป้า ที่แท้พระเอกช่องดัง เฉลยแล้ว เจ้าชู้ไม่เลิก จีบสาวนักศึกษา ให้ความหวังไม่เปิดตัว มาดามกุ๊งกิ๊งแห่งคอลัมน์มายาลั้ลลา ได้ออกมาเสิร์ฟข่าวซุบซิบดาราแบบแซ่บๆ ร้อนแรงไม่แพ้อากาศเมืองไทยช่วงนี้อีกแล้ว โดยสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของพระเอกหน้าคมสายเจ้าชู้ มีชื่อในวงการมาพร้อมข่าว ขยันจีบสาว เรื่องงานก็ดังพอประมาณ เคยเป็นแถวหน้าของช่องในยุคหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่แล้ว กลายเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ เรื่องฝีมือการแสดงเรียกว่าดีเข้าถึงบทบาท รับบทหลากหลาย แม้ชื่อจะหายไปบ้างตามกาลเวลา แต่เอ่ยชื่อขึ้นมาทีก็รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง ส่วนเรื่องความเจ้าชู้ก็ขึ้นชื่อมาแต่ไหนแต่ไร จนตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ยังเจ้าชู้หนักมากเหมือนเดิม ล่าสุดแหล่งข่าวของมาดามกุ๊งกิ๊ง ก็ไปได้ยินเรื่องมาจากคนรู้จักของพระเอกคนนี้ เล่าว่าเขามักจะส่งนักศึกษาสาวคนหนึ่งอยู่พักใหญ่ เหมือนพยายามจีบให้ติด ทางนักศึกษาก็สวยระดับดารา หุ่นแซ่บ หน้าเรียว ปากแดง กระชากใจหนุ่มๆ ส่วนพระเอกก็หลงน้องเขาหนักมาก วันนั้นเขามาส่งนักศึกษาที่คอนโด ก่อนน้องเขาแยกไปก็ถามพระเอกว่า ตกลงพี่จะเปิดตัวหนูไหม ทางพระเอกก็พยายามบอกให้น้องเขาเบาเสียงแล้วไปคุยที่อื่น แต่แหล่งข่าวก็ได้ยินที่เขาเคลียร์กัน โดยพระเอกบอกว่า เปิดอะเปิดแน่ แต่ขอเวลาหน่อย รอพี่หน่อยนะ ซึ่งฝ่ายหญิงก็ดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก ก่อนจะแยกย้ายกันไป จากนั้นก็ได้ยินมาอีกว่า ฝั่งนักศึกษาสาวพยายามบอกพระเอกว่าควรเปิดตัวได้แล้ว แต่ฝ่ายชายก็พยายามเบี่ยงประเด็นบอกว่ารอหน่อย จนฝ่ายหญิงขู่จะเลิกแล้ว ไม่รู้ว่าฝ่ายชายจะยังไง ถ้ากลัวเลิกก็คงได้ยินข่าวเปิดตัวเร็วๆนี้ แต่ถ้าไม่ก็คงถึงคราวต้องเลิกรากัน